สวัสดีครับผมเต๋าสมชายเข็มกลัดนะครับ วัยรุ่น 90 อย่างเราเนี่ยก็ต้องมีสายตาเนี่ยที่ปรับเปลี่ยนไปตามวัย แต่พวกเรายังไม่แก่นะครับแค่เราอยากจะหาแว่นดีๆ
Yes.
ให้เหมาะกับสายตาของเรา ทั้งมองใกล้มองไกลและที่สำคัญ ผมอยากได้แบบที่กันแดดได้ด้วย เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาดูที่แว่นท็อปเจริญว่าเขาเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยได้เจ๋งขนาดไหนมาเลย ที่ผมเลือกมาตรวจวัดสายตาที่แว่นท็อปเจริญ อย่างแรกก็คือสะดวกร้านหาง่าย ไปที่ไหนก็เจอ และที่สำคัญนะครับ ที่นี่มีการตัดแว่นโปรเกรสซีฟเฉพาะบุคคล ดูแลโดยนักทัศนมาตรและผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ แถมยังมีเทคโนโลยี AI มาช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้สายตาอีกด้วย ล้ำมากครับ ขั้นตอนการตัดเนี่ยก็ละเอียดสุดๆ และเลนส์โปรเกรสซีฟที่ผมเลือกใช้ ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนทุกระยะทั้งใกล้กลางและไกล แบบไร้รอยต่อด้วยแว่นอันเดียว ได้ภาพคมชัดแบบสบายตาเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ ใครที่อยากตัดแว่นนะครับ ผมเต๋านะครับ แนะนำนะครับให้มาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มาตรวจวัดสายตาฟรีที่แว่นท็อปเจริญนะครับ ที่นี่เขาเจ๋งจริงใหญ่จริง และที่สำคัญมีแว่นให้เลือกเยอะจริง ๆ นะครับ ผมเต๋าสมชาย คอนเฟิร์มครับ